โมทนากับอภิมหาเศรษฐี ผู้ที่มีศรัทธาในพระศาสนา คุณพุทธิพงศ์ภูมิพุทธมากปัญญา ผู้ชีวาทุ่มกับสร้างบารมี ท่านร่วมบุญงานจับสลากภัต บุญเป็นวัดประจำเดือนเหมือนราศี ที่ทำน้อยแต่ก็เหมือนทำมากมี เพราะมุ่งที่ถวายสงฆ์เป็นสังฆทาน แต่ท่านทำมากกว่าใครทำนั่น บุญท่านนั้นจึงมากมายมหาศาล เพราะใจท่านใหญ่ครอบจักรวาล กระแสทานแห่งบุญจึงเหมือนธารา ท่านยังร่วมบุญผ้าป่าของเขาแก้ว ให้เขาแก้วมีทรัพย์ไว้เพื่อรักษา ทรงคำสอนของบรมศาสดา ให้ธรรมาของพระองค์สร้างคนดี เมื่อใจใหญ่บุญจึงได้ไม่น้อยนะ เพราะสังฆะนั้นเป็นบุตรพระชินสี เป็นเนื้อนาบุญญาเขตแห่งความดี ทำทุกทีมีสุขใจชื่นบาน หากบุญนี้ส่งผลแล้วเมื่อใด จับสลากที่ใดในทุกสถาน จะได้ซึ่งที่หนึ่งตลอดกาล เพราะบุญทานสลากนี้ช่วยดล ขอคุณพุทธิพงศ์ผู้เพลิดพราย เตรียมใจกายให้สบายรองรับผล ให้บุญสลากภัตนั้นช่วยดล ไม่มีจนมีแต่รวยสุขมั่งมี ให้ใจเรารวมหยุดได้สำเร็จ ทำเสด็จผุดขึ้นอย่างสุขี ใจชุ่มเย็นปิติสุขฤดี ให้ชีวีมีแต่ความรุ่งเรือง
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน